สวัสดีค่ะ นอกจากไปเที่ยวสำเพ็งแล้วนะ วันนี้แม่พามาที่สะพานเหล็ก Mega Plaza วังบูรพาด้วยนะคะ นี่เลยร้าน เนี้ยค่ะ Black Swan นะคะ มีสกุชชี่เต็มเลย อันนี้ช่องแม่ลูก อันนี้ของช่องแม่ นี่มีสกุชชี่เพียบเลย สตรอเบอรี่จัมโบ้ ยังไม่ได้ติดราคาไว้ อันนี้เป็นม้าโพนี่นะคะ ด้านหน้าร้านก็จะมีขนม
โอ้ปีหลุดไป
ปังแผ่น Big Fish Royal Soft อุ้ยดูน่ารักมากเลยอ่ะ
แม่ตามผีได้ด้วย
เมื่อตอนกลางวันแม่ไปร้านชวามา เต็มเลยอ่ะ อุ้ยอะไรเนี่ย ดอกกุหลาบ ของอะไร บายโรส มีสีรุ้งด้วย สตรอเบอรี่สีรุ้งหรือเปล่า แล้วก็สตรอเบอรี่ เหมือนแบบลาก ตรงจุก อือหือ น่าเสียตังค์มากเลยนะคะเนี่ย อันนี้ในร้านนะคะ แม่น้อยหนูนู่นตอนนี้เด็กกำลังเยอะ เดี๋ยวแม่มาใหม่แล้วกัน